เข้าไปซื้อสิ เข้าไปชี้ชี้เข้าไปชี้
โอไฮโอโกไซมัส โอไฮโอโกไซมัส เยี่ยมมาก ครับโอไฮโอโอไฮโอโกไซมัสมินาซัง มินาซังมินาซังโอไฮโอโกไซมัส มาเที่ยวบุรีรัมย์วันนี้มีน้ำท่วมด้วย น้ำท่วม น้ำท่วมกลับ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 ได้ กลับเลยกลับเลยน้ำท่วมแล้ว
พี่แจ้วดูฝั่งนู้นก็สูงนะพี่แจ้ว
โอ้ฝั่งโน้นน้ำไม่ท่วมฝั่งนี้น้ำท่วมเว้ย กลับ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 
น้ำก็ลง
มาถึงในบุรีรัมย์แล้ว ให้อะไรล่ะ หัวหมูเออ ขาหมูลัคนา ร้านที่เพื่อนแนะนำเขาไม่รับจองว่ะคนมันเยอะเขาไม่รับจองก็เลยก็มากินตรงนี้ก็แล้วกัน ตรงไหนก็แล้วกันขอให้ได้กินก็แล้วกัน อ่าเขามีต้นมะระด้วยนะ ตรงไหนก็ได้
เอาดงขาหนูหยิบน้ำมาแล้วนะคะ
เออนี่แหละนี่นี่นี่ เอาเร็ว แม่ขึ้น เจอกระบอกเพชรเลย อ่า เยี่ยมเยี่ยม วัดศิลา ม่านฟ้าครับ
ฟ้าประสาท
โอ้ยอิจฉาเว้ย
อยากก็มาดิอยากก็มาดิ อยากก็มา โอเคมา อืม
ซ้ายฝา
โอเค
ซ้าย ซ้ายฝาซ้าย
อ่าอ่า
คนอื่นให้คนอื่นบ้าง
พาสาวๆมาเขาเขากระโดงกัน อ่าเดินไป โอเค
บ๊ายบายนะคะ
ห้ามห้ามเข้า
อ่าคนไหนสวยๆก็หยุดก่อนก็ได้อ่า ถ้าสวยถ้าสวยก็หยุดก่อนก็ได้ เออถ้าสวยนะ แต่ถ้าไม่สวยรู้ตัวก็ไปเลยเขากระโดง ภูเขาไฟ
ป่องป่อง
ป่องป่องภูเขาไฟป่องภูเขาไฟ
ป่อง
ครับนี่ครับ นี่คือ กระโดง volcano
เขากระโดง
เนี่ยเขากระโดง volcano เนี่ยตรงเนี้ยหลุมระเบิดของคุณเซนลงมาตรงเนี้ยพอดีเลย
วานถ่ายให้หน่อยค่ะ
อ่าเดี๋ยวแป๊บแป๊บแป๊บ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอากล้องนี้ออกอ๋อ
หลุมกระโดดหลุมหลุม
อ๋อนี่เขาถ่ายอยู่
หลุมระเบิดหลุมระเบิดหลุมระเบิดครับ
อ๋อเขาถ่ายวิดีโออยู่
หลุมหลุมระเบิดจากคุณเซน เยี่ยมเยี่ยม เออมันเอียงนะเนี่ย
อ่ะถ่ายเขาหน่อย
เดินมาเดินมา
ฝาซ้ายซ้ายฝาซ้าย
โอเค โอเคเยี่ยมเยี่ยม เยี่ยม โอเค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  มา
ไปไหนจ๊ะ
เออจ้าเอ๋อ่ะ อ่ะ เร็ว
แล้วสวยด้ว
เร็วสิ
ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมารับสาวก่อน
รับสาวก่อน
เดินมาเดินมาคุณคุณคุณไม่เกี่ยวคุณไม่เกี่ยวคุณไม่เกี่ยวรับสาวก่อน
รับสาวเอาค่ะกะ อ่า
อ่าโอเคอ่ะ
ค่ะ
อ่าอ่าอ่าโยกไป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 
ธรรมชาติสวยมากเลยค่ะ
อ่าเดี๋ยวกล้องตกน้ำ โยกไปโยกมากล้องตกน้ำ โอเคจ้าโอ้สวยจังเลย คนอื่นนะ
ยอด
ถ่ายให้เห็นตรงนี้หน่อยไม่เคยถ่าย
หมดยังพวกเรา นะงั้นนะ เดี๋ยว
โอเค นี่ วันนี้วันนี้มาเขากระโดงอีกรอบนะ มาเที่ยวภูเขาไฟเขากระโดง มาฉลองนายกใหม่ ผมหาที่ขึ้นกัน
ไม่ไม่เป็นไร
โอเค
เขากระโด
งาน
ง
งาน
ไงล่ะ
ตัวเองนั่นแหละโยนทิ้งแล้วกล้องไม่เอาแล้ว
ที่นี่เขากระโดงนะคะ
แต่ที่นี่เขากระโดงจ้ะ
ติดแล้วยัง
นี่
เขากระโดงค่ะมาถึงแล้วมาถึงแล้วนะคะ
ไม่เสร็จหรอก นี่ นี่ นี่มีกุญแจนี่กุญแจรักนี่ นี่กุญแจรักโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งเดี๋ยวผมผมจะกดเป็นภาพนิ่งให้ไปให้ ไม่ได้ไม่เคลื่อนไหวเลยนะ โอเคนะภาพหนึ่งอ่ะภาพนิ่งภาพนิ่งยิ้ม โอเคเยี่ยม ครับ พระพุทธบพิตร เขากระโดงจังหวัดบุรีรัมย์ ครับ วันนี้สวมาเที่ยวกัน เยอะแยะมากมาย ครับ
ขอรวมกลุ่มใหญ่เลย
ณเขากระโดงครับ
หนึ่งสองสามสิบไหม
ครับวันนี้ มาเขากระโดงรอบที่เท่าไหร่ก็ไม่ได้จำ ครับแต่วันนี้ มีความหมายมากนะครับที่เขากระโดง ครับ เอ้า ครับ มาสักการะ พระพุทธบพิตรที่เขากระโดงครับบุรีรัมย์ครับวันนี้สุดยอดครับ
ตาดีนะไหนบอกตาไม่ดี
ครับ ครับนี่มากับคนนี้ครับ วันนี้สุดยอด สุดยอดที่สุดที่สุด
ลูกก็เล่นพระใช่ไหม
ครับ นี่ จากจากองค์ข้างบนมาถึงองค์ข้างล่าง
มีขายของนี่แล้วมัน
นี่ข้างล่าง มี องค์ข้างบนข้างล่าง เยี่ยมเลย
หายังลูก
นี่ครับ ต้นโยนิปิศาจ
ใช่เอ็น้ำตาไหลไม่ว่า
ต้นไม้ต้นนี้สุดยอด ใครมาต้องมาถ่ายรูปกับต้นไม้ต้นนี้ ใครรู้จักบ้างป่ะ อ่าโยนีปีศาจ
นี่แหละที่เพนบอกว่าต้นกระนุย
อ่านี่แหละใครใครมาใครก็ต้องมาถ่าย มีมาสนามอารีนา บุรีรัมย์ยูไนเต็ด สนามอารีนา จะยังอยู่อีกนานไหม เนี่ยจะยัง จะยังอยู่อีกนานไหมเนี่ย บุรีรัมย์ยูไนเต็ด
ใจฉัน ยังใจมีเพียงเธอเสมอ พยายามจะลืมเธอยิ่งพร่ำเพ้อ ไม่เข้าใจ ไม่เคยจะเข้าใจ
โอเค เนี่ย วันนี้วันนี้มาเจอคนกรุงเทพ ที่อะไรนะสเลาะ
โลกขาว
สเลาะกลาวบุรีรัมย์ครับวันนี้เจอกรุงเทพสองคน เราคนที่นี่ เราคนที่นี่ โอเคเยี่ยม bye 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 โอเค เอาเอาสักหน่อยก็ได้สมัยสมัยเป็นนักเรียนน่ะ ตอนเย็นเนี่ยซื้อกินจากวัน
โอเคค่ะ
เออชอบมากเลยขนมเนี่ย
เมื่อก่อนนี่ขายหน้าสระว่ายน้ำ
นี่อ๋อเยี่ยมแบบเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
เขามาเดิน
เนี่ย
เขามาจากกรุงเทพ เลยพาเขามาเดิน
อย่าหยุดอย่าหยุดอย่าหยุด อ่าอย่าเพิ่งหยุดอย่าเพิ่งอ่า อ่า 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 อ่าโอเค สนับสนับสนุนเด็กๆอ่าเคาะเข้าไปเคาะเข้าไปเออเยี่ยม เคาะเคาะแขนเคาะแขนคนดูบ้าง
ข้อแขน
อ่าเคาะแขนคนดูบ้าง
อนุบาลบ้าน
อนุบาลนี่ อ๋อ นี่วันนี้วันนี้มาฉลองนายกหน่อย มาฉลองที่ไหนรู้ป่ะนี่ อยู่ตรงนี้ข้างหลังนี่ นี่ นายตีภาคสอง
หมูเตะหมูเตะ
อ่าหมูหมูนายตีภาคสองนะมันดันมากินหมูเตะไอ้ห่ำเอ้ย
ก่อนไอ้นี่ไอ้นี่ตัดตัดตัดกำลัง
นะ นาย นายตีภาคสองมากินหมูคาเตะ อ้าวตะโกรายศูนย์เก้าเดี๋ยวตะโกรายศูนย์เก้าเหลือน้อยนะทุกทีละไปไปหาไปเยอะละ
เคยเห็นไปตีผมเห็นอาจารย์แต่วงมุกแล้ว
ตีห้าห้าสิบห้านาทีของวันที่แปดกันยายน กำลังตัดสินใจว่าจะขึ้นไปดูพระอาทิตย์ขึ้น ที่ช่องประตูสิบห้าช่อง ไหวหรือเปล่า อุปสรรคเยอะมากมีทั้งฝนตก ถนนลื่น รถตู้มาจอดกันเรียงรายเป็นสิบสิบคัน ทุกคนไม่มีใครลงจากรถเลย นั่นหมายความว่าคงจะต้องตัดสินใจไปที่อื่น ต่อ คงจะไม่ไป ที่นี่แล้ว ก็คงจะต้องหาโอกาสมาใหม่ นะครับ อ่า ก็ ทุกคันครับไม่มีใครลงเลย ก็มีแต่คนขับรถเขาคงจะไปปรึกษาหารือกันนะนะว่าจะเอายังไง แล้วคันเราเป็นไง นะ คันเราก็คงจะเหมือนกันนะมั้ง คงก็จะนั่งรอดูผลว่าเป็นยังไง โอเค ก็คงจะ คงต้องไปหาที่เที่ยวต่อที่อื่นเนาะ เพราะว่าสวแล้วเนี่ย เสี่ยงมากก็ไม่ค่อยดี เพราะมันทั้งลื่นด้วย ถนนหนทางไม่ค่อยดี แล้วมันมืดด้วย ครับก็คงจะต้องรอคนขับรถมา บอกว่าจะไปไหนดี เรากดสิกดอย่างนี้ เอาไปโอเค เอาไปเลย อ่าอย่าไป อ่าโอเค นี่
เดี๋ยวทิ้งไว้เหรอ
ก็เดี๋ยวที่โอเค
ดูอ่านครั้งนี้ครั้งนั้นดูมันเละ
โอเคนี่
อยู่มาคืนหนึ่งแล้วข้างนี้ไปเละแล้ว
เข้าเข้ามา เข้ามาในห้องละนี่ โอเค
แล้วว่า
เดี๋ยว วันนี้เป็นวันที่สองของการเดินทางฟาวไปสองรอบแล้ว เมื่อเมื่อวานไป ไปดูพระอาทิตย์ขึ้นก็ไม่ได้ดูวันนี้ไปดูเพลเพลินก็ไม่ได้ดูฝนตกทั้งสองวันเลย อ่าวันนี้ก็เลยต้องมานั่ง มอบช่อดอกไม้ให้คุณกันแล้วกัน อ่าเนี่ยเอาเอาช่อดอกไม้ดอกช่อดอกไม้ อ่า ไม่ไม่รู้จะทำอะไรแล้วไง มอบมอบมอบอ่ามอบช่อดอกมอบช่อดอกไม้กันแล้วกันเอา โอเคโอเคโอเคเอาละ ไปไหนไม่ได้กับชอบมอบช่อดอกไม้กันให้กันแล้วกัน ไม่ไม่รู้ทำทำอะไรก็ถ่ายรูปเล่น โอเค ชนแก้ว
เดี๋ยวสิยังไม่มา
อ่าชนแก้วชนแก้วคนชนคนเดียวก็ได้ เออ เป็นความสุขอ่ะ
เดี๋ยวจนหน้าเอา
ครับวันนี้มาเที่ยวบุรีรัมย์ สนุกสนานมากมาย คณะทัวร์จากกรุงเทพมาเที่ยวบุรีรัมย์วันนี้ เจอฝนกระหน่ำ ไปไหนไม่ได้ เลยต้องเข้าห้องคาราโอเกะ ทดสอบเสียงกันหน่อย นะ มีคนย่ำ เป็นต้น มีคุณย่ำเป็นต้น เปล่า หนีฝนเข้ามาร้องเพลง ดีมาก ดีมาก ดีมาก
จะเรา จะเงียบเหงาแล้ว สิ้นความ เหงา ฝากเพียงเสียงกระซิบสั่งขอน้องอย่าจากคนรักแดนไกล I found you there, the land of love, the light of love we held together, waiting in the love. Beside the river, I lean on you, you lean on me. หนาวลมเย็น เราจึงซบกัน ดวงจันทร์ลอย ตาม คืนนั้นลมจางริมน้ำราตรี ที่มีเจ้าชาย
งามแท้แลเห็น ลมเย็นพัดชายเขา ดังคอยเฝ้า เจ้าคู่ควง
แต่ถูกเวลาจะแก้ ความคิดพอหยุดปั๊บไอ้หนุ่มหนำหนุ่มหนำเขาจับเขาที
รักจ๋า
อยู่ไหน
ที่ตา ไกลใจ เธอ นั้น คือฉันเอง ครับ
ญาตนะครับวางนะไม้นะครับงดใช้เสียงให้ทุกท่านลุ้นไปด้วยกันแต่ฝากทุกท่านลุ้นแบบหายใจนะครับ
ไม่หายใจ
ครับผมเราแบ่งพื้นที่กันนะครับ อย่างแรกให้ยืนเป็นเฉียงเฉียงๆเหมือนนางงามจักรยานนะแบ่งพื้นที่กันท่านใดถ่ายภาพได้ Of culture. Today is regarding about the astronomical phenomenon for sunrise try all through fifteen the rain. Every year, same period of time, same day and same.
โอเค ครับ
มือสุดทีนี้จะติดอยู่เป็นภาพเหมือนกันกับชิ้นขวาชิ้นนี้เลยนะครับที่ฝั่งนี้นะครับ จะตกอยู่ใต้กรอบประตูด้านล่างนะครับ เมื่อครั้งปราสาททรุดโทรมลงมานะครับ ทีนี้ทางการ ท่านก็กลับมาบอกทางการไทยนะครับ กระทรวงการต่างประเทศให้ทำหนังสือทวงคืนไป แต่ก็ไม่เป็นผลจนกระทั่งปราสาทพนมรุ้งนะครับบูรณะแล้วเสร็จแล้วก็เปิดอย่างเป็นทางการเราติดตั้งชิ้นนี้ก่อนนะครับฉะนั้นแล้วช่วงต่อมานะครับเราจะมีโครงการที่ทวงทวงคืนไปอีกไม่ว่าจะเป็นบรรดาสื่อมวลชนดารานักร้องนักแสดงนักการเมืองต่างๆดังจะเห็นได้จากเพลงของพี่แอ๊ดคาราบาวที่ว่าเอาไมเคิลแจ็คสันคืนไปเอาพระนารายณ์คืนมานั่นคือเป็นที่มาของทับหลังนารายณ์บรรทมสินธุ์นั่นเองนะครับฉะนั้น
มาสาธุมากราบพระที่วัดเขา เขาเขาเขาอังคารเขาอังคารครับ เออคนบุรีรัมย์เป็นนายกอะ ไหว้พระไป อ่าไหว้พระไหว้เจ้ามั่ง อืม อืมไหว้พระไหว้เจ้าอ่ะแล้วก็นี่ไหว้นี้ด้วย ไหว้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 สาธุ สาธุขอเจริญเจริญนะจ๊ะ อ่ามีลูกเป็นแล้วไม่รู้อะไรสวยงาม
ขอสุขภาพแข็งแรง
เออเจ้าแห่งแรงจ้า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 
นู่นเห็นยอดอู้ยอดดอยมีต้นไม้อยู่นู่นเนี่ย
บ๊ายบายจ้า
ไปเดินทางนู้นเข้าแล้วเข้านาวัดไป นี่
พระตำหนัก เสด็จปู่วิริยะเทพเขาพระอังคารครับ อยู่ที่บุรีรัมย์ครับ นี่ก็เป็นศาลา อ่ามีบรรยากาศดี
เป็นเป็น ภูเขาเลย
นี่ศาลานี่ ศาลา โอ้นี่มีมีมีไก่ต๊อกนะไก่ต๊อกอยู่นะ แม่ไปยืนดูไก่ต๊อกมั่งเลย โอ้ย เหนื่อย ไก่ต๊อกเยอะแยะเลย เออหนีเข้าซุกไม่หมดละ โอ้ตัวมันมา อืมบรรยากาศเขาพระอังคาร มีลมพัดแรงมาก สวยงามครับ โอเค มากมาย ครับ นี่ครับ สามารถมองเห็น แตกแตก เพราะระฆังดังไปถึงสามโลกเลยครับ
อ่าถุงละร้อย
เนี่ย เขาเขาเขามาเก็บเห็ดอ๋อต้องใส่ถุงแบ่งเองถุงละร้อย
ค่ะเอง
อ่ะ อันนี้
มีกิโลนะ
อ๋อมันอ๋อไม่ได้เอากิโลมาเขาไม่ได้เอากิโลเขาเรียกอะไรเห็ดอะไรเนี่ยเห็ดเห็ดรวม
เห็ดรวมค่ะ
เออสวยเนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ยสวยงามมากมายเห็ดนี่
อืมดอกงาม
เนี่ยดอกงามๆนี่เขาไปทำอะไรกินอ่ะ
เอาไปแกงเอาไปนึ่งจิ้มแจ่วอะไรเงี้ย
นึ่ง อ๋อนึ่งจิ้มแจ่วแกงเนี่ยนะ
เก็บไว้เลย
ก็ลองลองใส่ถุงดูสิเขาเผื่อคนนี้เขาสนใจเขาก็จะได้ซื้อไป
เดี๋ยวให้เข้ามาซื้อก่อนค่อยใส่
ไม่เขาจะลองให้ดูว่าถุงละร้อยนะมันได้สักเท่าไหร่ อืมถ้าเผื่อเราสนใจเราก็จะซื้อไป อืม